มาครับท่านผู้ชมนี้ได้จับคู่ติดไปเรียบร้อยแล้ว Napoli โอ้ พอผมพา Napoli มาแล้วโอ้โหเจอแต่ทีมแบบ พอผมพาชุดหลักโอ้โห ไม่พี่ก็ต้องลงอะครับไม่ได้ซื้อตัวมาเพิ่มนะซื้อมาเป๊ะพอดีนะผม โอ้ เฮ้ยเจอแผนแต่งว่ะเฮ้ย แผนแต่งแน่นอนครับผมแผนนี้มันมีหรือเปล่านะ โอ้โห มึงเชาได้เปรียบไปไหนเนี่ย ผมพาแค่ Napoli อ่ะเขาโอ้โหตัวก็โหดแผนก็แต่ง โอ้ยสุดนัดนี้ดูว่าผมจะโดนกี่ลูกนะท่านผู้ชมก็ช่วยด้วยกดไลค์กดแชร์นะ
Un benvenuto a tutti gli amanti del bel calcio da Fabio Caressa.
โอ้ผมว่าโดน หนักอันนี้โดนหนั ก ครับผมถ้าผมพาชุดหลักมาน่าจะมันกว่านี้
Questa serata sembra essere concepita apposta per una bella manifestazione all'aria aperta.
ดวงเราไม่สมพงษ์กันนะเพื่อน
Le condizioni di oggi sono ideali per godersi al massimo
ถ้าดวงเราสมพงษ์กันอ่ะ เจอชุดหลัก ผมอ่ะ
che ci regalerà sicuramente grandi emozioni.
ได้ลุ้นเหมือนกันแหละ
E infatti gli spalti pullulano di tifosi festanti
เดี๋ยวทีมเขามาได้ตรงนี้โอ้โหแล้ว แล้ว
che non vedono l'ora di ammirare le giocate dei loro campioni preferiti. Per me è un onore essere qui a commentare per voi le gesta.
เอา นักเตะ ผมไม่วิ่งแล่ และปั่นลูกนี้เซียสกี้เบิ่นยาวไปก่อนแล้วเคลียร์ผมเป็นการเคลียร์ผมจากนี้และกาลินชา ออกไปก่อนแล้วเซียสกี้สวยครับผมพลิกสวยมาก แทงยาวไป
Inutile dire che questa squadra si aggrappa
สวยโปลิตาโน่ ด้านในมีโขแล้ว
per quanto riguarda
ทีมก็ยังสกัดไว้ได้ผมทีมก็เซตบอลกันได้เร็วจากนี้คานาวาโลครับผม
Accesso a una riserva infinita di giocate di qualità straordinaria.
ทีมเขานี่สายเซตบอลเรื่อยๆนะทีมเรามีตัวไม่ ฟิตอยู่หนึ่งตัวเหมือนกัน
Quello che sa creare analizzare, generare
เนี่ยตัวที่ผมบังคับอยู่นะผมไม่ รู้จักเหมือนกันว่าชื่ออะไร
Gioca insieme a un inventario enorme di soluzioni.
นะ ก็อยู่ Napoli เหมือนกัน นะผมก็หลงได้
È vero,
เหมือนกันแล้วครับผม
se riesce a ritagliarsi un po' di spazio partendo dalla sinistra, sa essere una minaccia imprevedibile e costante.
ดีดมา ไปครับผม โปลิตาโน่ เบิ้ลมา และแทงยาวไปตรงนี้
Prova a darla profonda nello spazio.
คานาวาโลดักอยู่ครับผมตรงนี้ ทีมเราต้องใช้
Bella occasione persa questa, sbagliato l'ultimo passaggio.
จังหวะ ฉับฉวยนะผมต้องแทงได้แทงนะผมจังหวะ
Stavolta è necessario dimostrare un po' di pazienza, aspettare il momento giusto per colpire in contropiede.
ฉับฉวยนะ คือจะแทงได้แทงนะผมแทงได้แทงนะล้ำ หน้าไม่เกี่ยวนะเพราะว่าทีม
Un passaggio un po' telefonato in questo caso.
เราเสียเปรียบนะผมเสียเปรียบเยอะเลยนะ ไอ้ทีมเขาก็แผนแต่งซะด้วยนะผม <coughs> แม่ Napoli ผมเป็นอะไรซีเลสกี้ไม่
Continua l'azione, la riconquista.
ได้อีก และทีมเขามาได้ตรงนี้อันตรายเลยผมและทีมโอ้โหตัดคิมเมนเจผมมาแล้วเรียบร้อยดิครับโอ้โห
Cerca il movimento del contropiede. Buco
โอ้คิมเมนเจโดนดึงไปครับผมคือ
Non gli è mancato né il tempo né lo spazio.
ทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อน
Vai così.
Quasi non ci crede neanche lui di essere stato lasciato così libero.
ไม่เป็น <coughs> ไร เราแพ้ไม่ เป็นไรนะทีมเราเสียเปรียบนะและก็แถมเขาก็ โกงด้วยใช้แผนแต่งนะ
Con le sue doti balistiche deve essere marcato stretto, altrimenti vedi Fabio,
ผม แม่ เรา
sono guai.
ต้องเกมรับให้สุดนะผม
E il risultato si sblocca 1-0.
ทีมเขาเซตบอลมาอีก ครั้งครับผม
Chi altro poteva sbloccare il risultato?
วิลาผม
È davvero l'arma in più di questa squadra.
ชิโอเอนนองเดส
Vede lo scatto e cerca la profondità.
มาอีกแล้วผมมาอีกแล้วแล้วยิงไม่จะ
Gol! Non sbaglia!
โอ้โห
Sembrano avere il controllo della gara.
เอา Napoli มาก็ตบจริงๆครับผมนัดนี้ โอ้ 2-0 ครับผม26
Era al posto giusto, al momento giusto.
นาที 2-0 ครับ
La difesa ha pasticciato e lui li ha puniti.
แม่ กดเจอสักตาปะล่า เฮีย
E sono due, oggi non si ferma più.
ชุดหลักอ่ะกดเจอสักตา หน่อยปะล่าเนี่ยหลังไม้หน่อยปะล่า
Due gol di vantaggio e partita in discesa.
มันเก่งอะครับ ผมหลังไม้หน่อยปะล่า นะ
I rapporti di forza sono chiari al momento.
ได้แค่เล่นแผนเต็งอ่ะ แล้วก็
Sicuramente cercheranno di approfittare per aumentare il loro bottino.
ผมไม่ได้บาชุดหลักมาด้วยสัก ผมว่าผม เจอชุดหลักปะล่า เซสกี้ สวยครับผม เบิร์นยามา
Impossibile tirare in queste condizioni, lo hanno intrappolato.
โปลิตาโน เบิร์นออกมาเลยตรงนี้โอซิเพนไม่ได้ผม ทีมเขาไม่พลาด ได้เลยครับผมจานี้
Era la soluzione giusta, un bell'anticipo.
ทีมเรา2ลูกแล้วผมจานี้ เบิร์น กันดีจริงๆ
Ci prova con un pallone profondo.
ครับผมแผนแต่งนะเบิร์นกันดีจริงๆนะ <laughs>
Gli avversari possono tirare un sospiro di sollievo visto che hanno buttato al vento un contropiede favorevole.
โอ้โหใช่โปลิตาโน
Puyol. Stanno tenendo bene il pallone, un altro passaggio riuscito. Che anticipo, sembra quasi prevedere il futuro.
สวย กาวินชา
Fatto trovare pronto, reattivo, ottima scelta di tempo.
ออกไปก่อนที่ โพลิตาโนอย่ารีบ
Sceglie di andare per via verticale.
ไม่ล้ำหยอดมายิง
Colpisce il pallone.
โอ้โหผมลืมไปว่า ฟอร์มมันเป็นตก
Fuori poco sfortunati qui.
โอ้โห
Forse avrebbe potuto calciare meglio Fabio. Da quella posizione almeno la porta la devi prendere.
นักเตะผมก็โอ้ควิดไม่ฟิตซะด้วยนะผม สุดยอดจริงๆแจ๊เบิ่นไปก่อนครับตรงนี้โพ ลิตาโน
Cerca l'uomo là davanti.
และขยันวิ่งหาช่องด้วย
Pallone interessante in verticale.
โอ้โห
Neymar
โอ้โหทีมเขายังมาได้เยอะเอบาเบ้สวยครับผมซีเลสกี้เคลมให้น้องก็จากนี้แล้วแทงยามาโอ้
la gioca a sinistra. Spacca lavoro la difesa.
โหยังไม่ได้เหรอ ทีมเขามาอีกแล้วจากนี้แล้ว
Una bella giocata questa.
ตัดหน้ามานิ่มๆเลยครับผมโอ้โห ผมคิดว่าจะสกัดได้นะเมื่อกี้โอ้โหเอา Napoli มาเขาตบเล่นครับผมด้านนี้คือจริงๆเลยครับผม
Mbappé ha effettuato un ottimo inserimento.
โอ้โหและหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับเราโดนนำสกอร์ 3-0 ครับ
Prendere un tè caldo e a riposare.
ทีมเขาครบรูปแบบครับผม
Qui stanno decidendo questa gara dopo 45 minuti, la partita sembra avere già un padrone.
ตัวโหดแผนแต่งครับ สุดจริง ครับผมคนนี้
Da una parte bisognerà gestire eventuali cali di tensione e cercare di non
นะ ดูครับ
Members of the crowd, I'd like
concedere troppo spazio agli avversari.
ไม่เป็นไรครับผม
Dall'altra servirà
join me in
Napoli เราก็จะสู้เต็มที่นะเกมนี้ผมก็จะลงด้วยนะแพ้ผมก็จะลงด้วยนะ
quantomeno una reazione Per la verità sembra già buttata via.
นะไม่เป็นไรหรอกนะผมนะสนุกสนุกครับผม ผมสู้เขาไม่ได้ เลยนะผม
Inizia adesso il secondo tempo.
ดูดิ
Il Napoli ha ancora tutto il secondo tempo davanti.
แผนก็ แต่งนะครับผมชุดหลักมาเต็มด้วย
Le possibilità per recuperare ci sono,
นะ น่า จะเจอชุดหลัก ผมนะ
deve fare attenzione a non sbilanciarsi troppo.
เราก็ต้องเล่นแบบนี้แหละผมคือต่อบอลให้น้อยจังหวะที่สุดนะผมคือต้องเล่นแบบนี้แหละคือถ้าเราจะไปเล่นเซตเกมแบบเหมือนแบบ
Un altro evitare.
Cafu.
ที่
Vieira.
เล่นทีมชุดหลักมันก็ไม่ได้หรอกนะครับผมนะจะเล่นแบบนั้นไม่ ได้นะลำบากนะ
Prova a inventare lo scatto sul fondo.
เจอคาดาวัลโลเปิดไม่ได้อีก
Difesa ancora decisiva.
เกือบจะได้ครับผมแต่ก็ไม่ได้ฮะ ทีมเขายังมาได้ผมจาก
La porta gestita, chance evidente.
นี้ แหม
La difesa ha tenuto però.
มาเจอผมในวันที่ผมไม่พาชุดหลักมา ว่ะ
Prova a superare la difesa con un filtrante. Vieira
ถ้าเงียบเป็นช่วงๆขออภัย
intercetta il pallone dopo una lettura magistrale.
นะตั้งใจเล่นนะผม
Passaggio forse era un po' telefonato, ma resta
ไม่ได้ คือเราต้องเล่นแบบนี้อ่ะคือเล่นให้น้อยจังหวะที่สุดอ่ะถ้าเล่นเยอะจังหวะคือน่าจะโดนสวนนะท่านผู้ชมคือต้องเล่นให้น้อยจังหวะแบบนี้เรื่อยๆอ่ะนะ ครับผม
Avanzano con una intricata rete di passaggi.
ทีมเขามาอีกแล้วดูดิ
Pallone interessante, verticale.
และคีมินเจ ทีมเขาคือมันมีหน้าตัวโหลกอ่ะท่านผู้ชมถูกป่ะและคือมันดึงกองหลังผมไปได้ด้วยอ่ะ โอ้ สุดจริงครับผมมาทุก ทางจริงครับดูดิ
Devono essere veloci per
คือวิล่าเขารออยู่แล้วคือเราจะเล่นบอลเยอะจังหวะไม่ได้เลยนะผม คือเราต้องแทง 2-3 จังหวะคือต้องถึงกองหน้าแล้วอะ
Mbappé,
ทีมเขานี่มันสุดจริงครับมี AMF มีกองหน้า2คนมีตัวประกบ
Neymar e passa. Intervento difensivo molto solido qui, non si sono fatti superare dal suo estro.
สุดยอดนะ ผม ซีเลสกี้มา ซีเลสกี้ เจอหน่อยไปละ
La mette in avanti.
เจอหน่อยไปละโอ้โหผมไม่คิดว่ามันจะหยุด
Rafael Leao.
คือแบบทีมเขามันมีหน้าตัวโลกอะแล้วมันดึงกองหลังผมไปอะ
Neymar.
เอาละทีมเขาได้สวนมาอีกครั้งเข้าจานี้
Cafu. Sapeva già tutto e anticipa l'avversario.
เวลาผมไม่ปาชุดหลักมาแล้วชอบเจอแต่อะไรที่
Giocata difensiva di grande spessore.
แบบ ว่าเหนือความคาดหมายนะ เอ๊ะแล้วเราก็ต้องเล่นบอลน้อยจังหวะ
Vede lo scatto e cerca la profondità.
แบบนี้แหละนะไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ยิงไม่ได้อีกนะผม
Sospiro di sollievo sugli spalti e sono sicuro anche in panchina.
ทีมเขา
Sono riusciti a fermare un'azione decisamente pericolosa.
ทันเ อาให้ทันดิเพื่อน ไม่ทันอีก โอ้โห
Intervento provvidenziale.
คือไม่มีโอกาสได้ยิงเลยโอ้โห
Compagni e mister devono ringraziarlo.
คิมมินแจสวย สวย แล้ว ออกไปก่อนกา วินชามี
La mette sulla sinistra.
เติมมาแล้วเซียสกี้ 1-2กาวินชา
Zielinski prova a imbeccare lo scatto sul fondo. Se ne va.
กาวินชากระชากไปเปิดเข้ามา เล่น
Kvaratskhelia la mette in mezzo.
โอซิเบน โอ้ โอ้กาวินชาเลยไม่วิ่งแบกกาวินชา โอ้กาวินชาไม่วิ่งเฉยเลยอ่ะ
Attenzione, c'è spazio in ripartenza.
เอไม่ล็อกให้เฉยอ่ะ
Cerca il passaggio, ma non trova la precisione.
สวยยังได้อยู่ จับมาก่อน
Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità.
เบิร์นไปสวยเซียสกี้
Qui non è stato sufficientemente preciso nel passaggio.
จังหวะเดียว สวยผมกาวินชา เปิดเข้าไป ไม่ได้อีกโอ้โหแล้วเป็นมึงอีกแล้วมึงนี่ขยันวิ่งจริงนะเพื่อนโอ้โห มึงไม่ฟิตอ่ะมึงหัวตกอ่ะแต่มึงขยันวิ่งนะ
Possono ripartire in contropiede.
อ๋อคิมิเจเอา สวยซีเรนโซ สวย เบิ้ลไปก่อน
Lobotka.
เบิ้ลสวย โปลิตาโน่ ติดอยู่ครับผมตอนนี้โอ้โห
È tutto.
ไม่ไหวจริงฮะโอ้ โห
L'arbitro dice che può passare
ผมพยายามแล้วท่านผู้ชม
Bisogna riconoscere che gli avversari sono stati nettamente migliori oggi,
แล้วเจาะไม่เข้า จริง เราก็ต้องเล่นบอลในน้อยจังหวะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
soprattutto davanti.
นะถ้าใครเล่นทีมนี้อยู่นะ ติดต่อมาหน่อยได้ไหมแต่ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปเนี้ยสักหน่อยกับผมปะล่ะเดี๋ยวปาชุดหลักไปอ่ะสักหน่อยปะล่ะ ผมจะตกดิวิชั่น2แล้ว สักหน่อยปะล่ะ เหมือนคุณเก่งมากครับคุณใช้แผ่น คุณใช้แผ่นแต่งอ่ะ นะไม่มีอะไรจะพูดนะผมก็แพ้จริงนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ปาชุดหลักไปด้วยนะ โอ้ยก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมก็เจอแผ่นแต่งตบเละเทะไป 3-0 ครับโดยที่ไม่ได้ไปทีมชุดหลักนะครับผมคือผมจะไปทำคอนเทนต์ Napoli ไง เจอตบเละครับผม